ชีวิตของชาวสวน ชาวไร่ชาวนา กินง่ายอยู่ง่าย ใน E-FARM LAMPHUN นี่เรามาแกะกล้วย กล้วยสุกที่ E-FARM เราจะมาปิ้งกล้วยกินกัน <laughs> แกะเสร็จแล้ว ก็เอาลงไปปิ้งนี่เลย นี่เลย กล้วยปิ้ง ปิ้งกล้วย นี่ หอมฉุย อร่อยแบบง่ายๆ ตามสไตล์ของเรา บ้านๆ กล้วยปิ้งของ E-FARM LAMPHUN <laughs> หอมฉุยเหลือง หอม นี่ถ้าไปซื้อก็ใบหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสิบบาทนะ แค่มีน้ำเชื่อมราดลงไป แต่นี่เรากินกันสดๆหอมๆ อืม อืม อร่อย ไม่ต้องจิ้มน้ำตาล หวานอยู่แล้ว หอม กินง่ายอยู่ง่าย ไม่ต้องเปลืองตังค์ ทำเองกินเองนักเลงพอ มา ฮากเลือด <laughs> อืมลำ